รีวิวเครื่องเล่นเทป CD แล้วก็วิทยุนะครับ ตัวนี้ยี่ห้อ Sony Model CFD-E500TV นะครับ ไฟ 220 โวลต์บ้านเรานะครับ มีสายไฟแถมให้นะครับ มีช่องใส่ถ่าน เป็นถ่าน backup นาฬิกานะครับ ด้านหลังนะครับ 3 ก้อนนะฮะ ตัวนี้แจ้งตำหนิก็คือตรงนี้จะมีคราบอย่างนี้นะฮะ เป็นรอย นะฮะ ขัดไม่ออกนะครับ เหมือนโดนน้ำยาอะไรกัดสักอย่างนะฮะ แต่ไม่มีผลกับเครื่องนะครับ อันนี้ขอคนรับได้นะฮะ จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ไฟ 220 โวลต์บ้านเรามีสายไฟแถมให้นะครับ สินค้าพร้อมใช้เลย ซื้อไปใช้งานได้เลยนะครับ เครื่องสภาพข้างหน้านี่สวยนะ มีคราบแค่ตรงนี้นะครับ ลงไปถึงข้างล่างนะครับ แต่ด้านหน้านี่สวยนะฮะสำหรับคนที่ไม่ซีเรียสนะฮะ เป็นสินค้ามือสอง มีหูหิ้วนะครับ เป็นทรงอย่างนี้นะฮะ นะครับ นี่ ด้านหน้าสวยนะครับใช้งานได้เต็มระบบทุกอย่างครับ เริ่มต้นเสียบปลั๊ก กดปุ่ม power ครับ หน้าจอ เพิ่มแสงลดแสงได้นะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ เวลาปิดเครื่องจะขึ้น Goodbye นะครับ เปิดเครื่องใหม่จะขึ้น สวัสดีประมาณนี้ เดี๋ยวทดสอบระบบ CD ก่อนเลยนะครับ CD รองรับ Audio Disc นะครับ ไม่ได้รองรับ MP3 นะครับ คืนนี้อาจจาก CD ลงเทปอาจจากวิทยุลงเทปได้นะ เดี๋ยวทดสอบให้ดูขั้นตอนต่อไปนะครับ CD อ่านเร็วครับ แผ่นก๊อปแผ่นลายอ่านหมดนะครับ เครื่องนี้ตั้งปลุกได้ ตั้งปิดได้นะ ตั้ง sleep ตั้งปลุกได้ ตัวนี้ใช้เป็น snooze ได้นะครับ พวกนี้จะเป็น ตั้งปลุกนะครับ ปุ่มที่ 3 ตัวนี้จะเป็นตั้งปิดนะครับ นะฮะ ส่วนตัวนี้จะเป็นการเลือกหน้าจอเป็นโชว์นาฬิกา หรือว่าจะโชว์แค่ระบบ CD ประมาณนี้นะครับ ส่วนพวกนี้เป็น CD ตัวนี้วิทยุ อันนี้เทปนะครับ หูฟังเซลล์ปกตินะ ระบบสตูดิโอนะครับ พวกนี้จะเป็นฟังก์ชันเทป ฟังก์ชัน CD ใช้งานด้วยกันหมดนะครับ เดี๋ยวทดสอบให้ดูทีละขั้นตอนนะครับ เดี๋ยวทดสอบอัดนะฮะ อัดจาก CD ลงเทปนะครับ กด record รอบหนึ่งจะขึ้น REC นะครับ กดอีกรอบหนึ่งตรง สีแดงๆเนี่ยนะครับ เนี่ยจะเริ่ม record แล้ว เริ่มหมุนแล้วนะครับ จะขึ้น record นิ่งๆ นะครับ ถ้า pause หรือว่าหยุด record มันจะกระพริบอย่างเงี้ยนะครับ เวลาจะหยุด record นะกด หยุดชั่วคราวก็คือกดตัวปุ่มเดิมมันจะกระพริบนะครับ record เพิ่มเติมก็กดอีกรอบหนึ่งตรงนี้แต่ถ้าจะหยุดเลยกด stop นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังดูนะตรงนี้นะครับเทปนะครับจะขึ้นว่าเทป แล้วกอซ้ายนะครับเทปกอหน้ากอหลังเต็มระบบนะครับ เนี่ยที่อัดจากซีดีเมื่อกี้นะครับ จะมีบอกเลยนะครับว่า มีตัวเลขบอกด้วยนะครับ ว่าเล่นไปกี่นาทีกี่วิประมาณนี้นะครับ แล้วก็อัดกี่วิประมาณนี้นะฮะ นะครับ ต่อไประบบวิทยุนะครับ ตรงกลางนี้นะครับ วิทยุจะมี3คลื่นมี AM TV Channel นะครับ FM นะครับ TV Channel จะมี12 Channel นะครับ ซึ่งจะรับคลื่นบ้านเราได้
จะยังอยู่เป็นหัวหน้าพรรค
แค่ Channel 1 Channel 2 ประมาณนี้ระบบ TV Channel นะครับ รอบหนึ่งเป็น FM FM นี่คลื่น90 นะครับ จะเริ่มนับจาก 96 เมกะเฮิรตซ์นะครับ นะฮะ คลื่นบ้านเราจะรับได้ประมาณนี้ 4-5 คลื่น
แต่อีก5ฐานความผิด
นะครับ
ท่านไม่ได้ยกเว้นให้
ก็เริ่มนับได้กรุงเทพปริมณฑลนี้จะเริ่มรับได้ตั้งแต่ 87.5 เมกะเฮิรตซ์จนถึง
ฉะนั้น นี่คือประเด็นที่ผมเห็นถึงความบกพร่อง
90 เมกะเฮิรตซ์นะครับ
ในการที่ท่านแยกกลุ่ม
จะ stop อัดนะฮะกด
บุคคลตามมาตรา 98 วงเล็บ
record เหมือนเดิมแล้วกดอีกรอบหนึ่งกด record 2 รอบก็คือการอัดลงเทปนะครับ
10 ซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มที่มีความผิด
อันนี้อาจจะวิทยุลงเทปนะครับ
อย่างร้ายแรงนั้นออกเป็น2กลุ่ม และกลุ่มแรกให้สิทธิ ถ้าถูกจำคุก แล้วรอลงอาญาเป็นได้
เวลาหยุดอัดกด stop นะมัน record ก็จะหายจะลองฟังดูนะครับกอซ้ายเหมือนเดิม
แต่อีกกลุ่มที่ 2
กด play
กลุ่มที่มีความผิด
นะฮะที่อาจจะวิทยุนะครับ
อย่างร้ายแรงนั้นออกเป็น2กลุ่ม และกลุ่มแรกให้สิทธิ
เต็มระบบนะครับ
ถ้าถูกจำคุก
ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มโปรแกรม CD แล้วก็ปุ่ม mono stereo นะครับ
แล้วรอลงอาญาเป็นได้
นะฮะ ฟังระบบเทปนะครับเทปทุกอย่างเป็นระบบ push spring นะครับ นะฮะ ดันลงมันจะล็อกดันลงจะล็อกกดอีกรอบหนึ่งจะเด้งขึ้นอีกรอบหนึ่งจะเด้งขึ้นอย่างนี้นะครับ เสียงดีให้เทปเปลี่ยนสายพานใหม่เรียบร้อยใช้งานยาวๆเลยนะครับก็หน้าก็หลังเต็มระบบ
我が思い。
นี่ระบบเทปนะครับ เสียงดีฮะระบบสเตอริโอนะครับ
愛しき花よ
เสียงดีนะฮะ
なわざに。
โอเคนะครับจบการรีวิวคร่าวๆนะครับขอบคุณครับ